วันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จะปิดบ้านตีทางด้านของแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับผม สวัสดีครับผมอ่าผมอาร์มนักเตะนะครับ คนดีคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้เดี๋ยวจะพามาพบกับ preview ครับ ในศึก ฟุตบอล ทางด้านของ เอฟ เอ คัพนะครับผม ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ จะเจอกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับ วันนี้เวลาตีสองครึ่งเวลาบ้านเรานะครับ วันนี้อยู่กันที่สนาม King Power Stadium นะครับ สนามเหย้าของทางด้านของ เลสเตอร์ซิตี้นะครับจิ้งจอกสยามนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผลงานที่เจอกันมาของทั้งสองทีมครับ ล่าสุดนี้ก็เสมอกันมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในศึกกระชับมิตรนะครับ ใน ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกันทีละทีมครับ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านครับ ชนะมาสามนะครับ แพ้มาสองนะครับ ล่าสุดก็ไปแพ้อาร์เซนอลมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผม แล้วมาดูความพร้อมของของทางด้านเจ้าบ้านกันบ้างครับเลสเตอร์ซิตี้ กุนซือ เบรนแดนโรเจอร์ครับ ผ่านสองเกมหลังสุดนี่บุกไปแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อสามนะครับโอ้ย แล้วก็ ไปแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่ ซึ่ง ห่างโซนตกชั้นเนี่ยแค่สามแต้มเท่านั้นนะครับโอ้โหสถานการณ์นี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับเอาครับเดี๋ยวมาดูสภาพ ความพร้อมของทีมครับตรงนี้ ทางด้านของเจมส์แมดิสันนะครับ ต้องเช็คร่างกายครับที่ที่ป่วยจนพลาดเกมล่าสุดไปนะครับผม แล้วก็อย่างส่วนของทางด้านยูริติเลมันก็บาดเจ็บเพิ่มมาอีกนะครับ ของเดิมก็มีทางด้านของไรอันเบอร์ทานครับหรือว่าเจมส์จัสติน จอห์นนี่อีแวน ตรงนี้จึงต้อง มีการปรับทัพแก้ปัญหากันหน่อยนะครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาครับ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามนะครับ วันนี้จัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ของทางเลสเตอร์ซิตี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นแดนนี่วอร์ดครับ แล้วก็ทางด้านของ ทิโมธี กัสเตนเย่ครับผม แฮร์รี่ชูต้า วอลฟาร์ด วิกเตอร์คิตเตนเซนนะครับ เคนนันดิวบรีฮอลนะครับ แล้วก็วิลฟรีดเอ็นดีดีนะครับ เตเต้ เจมส์แมดิสันนะครับ ฮาวิบาน แล้วก็ทางด้านของเคเรซีเฮนาโชนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็จัดเท่าที่มีนะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดดีชนะมา สาม นัดครับ เสมอมา สอง ครับ ยังไม่ได้แพ้เลยครับ ห้า นัดหลังสุด ล่าสุดเพิ่งไปชนะของควีนพาร์คมา ควีนปาร์คเรนเจอร์มา สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ในศึกแชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนชิพนะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ ของกุนซือ ยอนดานโทมัสสันนะครับ ทีมอันดับ สี่ ของแชมเปี้ยนชิพนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับแหมคว้าชัยชนะ สาม เกมติดเลยนะฮะ และไม่แพ้ เก้า เกมติดต่อกันมารวมทุกรายการเลยนะครับโอ้โหถือว่าสถิติค่อนข้างดีเลยนะครับ สภาพทีมตอนนี้เสียทางด้านของเดนิเอล อายาล่านะครับที่บาดเจ็บล่าสุด แล้วก็แบรดลีย์แด็กนะครับผม สกอตต์วอตตัน โทมัสคามินสกี้นะครับที่มีปัญหาอยู่ทั้งหมดนะครับตรงนี้ เอาครับ และเดี๋ยวส่วนทางด้านของ เบนเบเรตันเดียสกับแฮร์รี่พิคเคริงนะครับ ที่จะต้องเช็คสภาพความฟิตของทั้งทั้งสองทั้งคู่เลยนะครับ เอาครับ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เข้าไปได้ลงสนามครับของทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ วันนี้จัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ไอริเพรียสครับผม โจเลนกิน คอสเตโลนะครับ เฮเดนคาร์เตอร์ โดมินิกเฮยังนะครับ คอลัมบิสเทนนะครับ ลูอิส ทาวิสครับผม จอห์นบัคเล่นะครับ ซาบาโทมัส แล้วก็แซมมี่โซโลดิกนะครับ ไทริสโดลัน แล้วก็ส่วนทางด้านแซมกาลเกอร์นะครับ ตรงนี้ สกอร์ที่คาดว่าจะออกมาในค่ำคืนนี้ ผมว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับ เปิดบ้านเฉือนชนะทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ยังไงผมฝากช่องไว้ด้วยนะครับ นักเตะ .com ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ ส่วนวันนี้ผมอาร์มนักเตะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ